เนี่ยธกสเองเขาก็มีการดูแลในเรื่องของเวลาที่พี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรเนี่ยนะประสบปัญหาต่างๆแล้วไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้เขาก็มีการผ่อนผันมีการดูแลกันนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีตังก็ไม่ยอมละจะเอาให้ได้นะคะอันนี้ก็มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวานนี้เองค่ะ ที่โรงแรม The Imperial Hotel and Convention Center พิษณุโลกนะคะนายณรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านก็เปิดโครงการแก้หนี้แก้จนก้าวพ้นวิกฤตเพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายหัวหน้ากลุ่มลูกค้าธกส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายอนันต์แตงหมีรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่างก็ระบุว่า เนื่องจากในช่วงปีที่ผ่านมาในเกษตรกรลูกค้าธนาคารเนี่ยก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ต่อเนื่องกันมา สองถึงสาม ปีแล้วนะสภาวะสงครามความขัดแย้งของโลกแล้วก็ผลจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทำให้เกิดการเสียหายของผลผลิตการชะลอตัวการส่งให้การส่งออกการอะไรต่างๆเนี่ยส่งผลให้เกษตรกรนั้นมีรายได้ลดลงบางรายจำเป็นต้องหันไปพึ่งพาหนี้นอกระบบอ่ะคุณผู้ชมจนเป็นภาระหนักเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้เขาก็เลยบอกว่าจะต้องมีการป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดปัญหาต่อเนื่องขึ้นในระยะยาวของเกษตรกรแล้วก็ในเรื่องของภาคการเกษตรกรรมของธนาคารเนี่ยนะเขาก็ได้มีการดูแลพี่น้องประชาชนโดยได้รับนโยบายมาจากทางรัฐบาลในเรื่องของการดูแลให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้านเงินทุนในภาคเกษตรกรรมก็เลยมีการได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าวแล้วก็จัดกิจกรรมหรือจัดงานมหกรรมแก้หนี้แก้จนก้าวพ้นวิกฤตในครั้งนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพนะคะ แล้วก็เครือข่ายหัวหน้ากลุ่มลูกค้าธกส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทน แล้วก็ผู้นำของพี่น้องเกษตรกรทุกระดับนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเอง เพื่อที่จะสื่อสารรับรู้แล้วก็ถ่ายทอดรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนความรู้ ความเดือดร้อนที่แท้จริงของเกษตรกร พร้อมที่จะกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในทุกมิติของเกษตรกรนะคะ โดยยึดชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วก็แกนนำเป็นหัวหน้าขบวน ขับเคลื่อนให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ รวมถึงการเสริมสร้างเพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพ แล้วก็สนับสนุนช่องทางด้านการตลาดนะคะ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ภาคเกษตรกรรมในอนาคตค่ะ โดยการเปิดในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านรณรงค์นครจินดามาเปิดค่ะ
อืมก็นอกเหนือจากเรื่องของการดูแลปากท้องของพี่น้องประชาชนแล้วเรื่องของหนี้สินเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ทางด้านของรัฐบาลนั้นได้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรเองหรือก่อนหน้านี้ที่กระทรวงยุติธรรมเขาจัดขึ้นก็คือโครงการไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะอันนี้นี่ก็คือเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวการที่ไม่มีหนี้ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีแรงฮึดสู้กันต่อไปได้ค่ะ
ค่ะ